อ่าซี่โครงผัดพริกไทยดำ
ซี่โครงผัดพริกไทยดำนะครับนี่เมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูครับ
ครับผม แล้วคั่วกระเทียมให้มันหอมก่อน
พริกไทยนี่พี่ก็ใช้พริกพริกไทยเม็ดมาปั่นเองใช่ไหม
ใช่ใช่พริกไทยดำที่เขาตากแห้งแล้ว
อ่า ครับ
เราใช้มาปั่นเอา
มาปั่น
เราใช้สองอย่างอ่ะ คือพริกไทยดำป่น กับพริกไทยดำเม็ด
อ๋อ ครับ
ตัวนี้เราจะปั่นหยาบตัวนี้มันจะละเอียด
อ๋อครับพี่ เมนูเมนูนี้อร่อยเด็ดมากนะมันหอมพริกไทยดำนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่จะหอมจะหอมพริกไทยดำด้วย
ผมทานหลายรอบแล้วครับเมนูนี้เด็ดเลย
มันจะหอมออกร้อนนิดๆเผ็ด
ครับผม
เออผัดพอกระเทียมเริ่มจะได้ที่ละ
ต้องรอให้เหลืองก่อนไหมพี่หรือว่า
ไม่ไม่ต้องเหลืองมากไม่ต้องเหลืองมากใช่เดี๋ยวเราต้องมาผัดแล้วเดี๋ยวเราต้องมาผัดตัวนี้ด้วยไงมันจะเดี๋ยวมันก็จะเข้ากัน
ไม่เหลืองมากใช่ไหม อ่า อ๋อครับ
พอดี เดี๋ยวเราก็ผัดเข้ากันไปอีก
พอพอใส่พริกไทยดำไปหอมเลยนะพี่นะ
ใช่ใช่เราใส่พริกไทยดำคั่วพริกไทยดำไปพักหนึ่ง
ครับ
แล้วเราก็ตามด้วย ไทยดำป่นนะ
อ๋ออันนี้เขาจะป่นละเอียดเลยนะพี่นะ
ตัวนี้ ใช่ใช่ตัวนี้จะป่นละเอียดเลย เพราะตัวนี้ เพราะตัวนี้เราจะป่นเลยเดี๋ยวพอกระเทียมเริ่มนี้ขึ้นมาหน่อย เราก็ใส่ซี่โครงที่เราต้มตุ๋นไว้
ครับ อันนี้ใช้เวลาตุ๋นนานไหมพี่ซี่โครง
อันนี้ก็นานเหมือนกันนะจนเนื้อมันนิ่มอ่ะ
อ๋อจนให้นิ่มใช่ไหมครับ
ครับผม พอหลังจากนั้นเราก็ เติมน้ำซุปหน่อย
ครับ อืม หอมมากครับเมนูนี้
ใช่
โอ้โห
นี่ นี่เราก็จะมีพวกหอมใหญ่ที่เราหั่นเป็นลูกเต๋า
อ่า อ๋อหอมใหญ่ครับ
ล้างไว้เสร็จเราก็ใส่ได้เลย
อ่า
พริกหวาน
พริกหวาน
ที่หั่นแล้วเราเราก็ใส่ได้เลย
ครับ
ตัวนี้
โอ้สีสันสวยเลยครับ